กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน พ่ออุ้ยแม่ป้าลุงป้าน้าอา เนาะ เจ้าปีนายน้องกูหัวตัวคนตัวเนอร์ สำหรับยามแลงเนี่ยพอแลบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ก็จะตกดินนักแกแล้วนะลิบลี่ลิบลี่เดี๋ยวก็จะบ่หันละได้มืดละ วันนี้ปาเข้ามาพอในสวนกำหนึ่งนะครับมาอู้จ่าปลาใส อ่าเรื่อง อ่าดินฟ้าอากาศอย่างต่างๆนะครับช่วงนี้ ฝนก็จะแย้งไปนะแย้งไปสองวันละ นี่จะไปมาพอต้นนี้นะครับใบเขาจะเริ่มเหลืองกันก็ อ่าอัปเดตล่าสุด แต่ว่าบัดที่เป็นอย่างนะครับผมคือเนี่ย ต้นของเขามันเต่งตึงดี แต่เขาก็คงจะพัดใบไปช่วงหนึ่งแล้วก็น่าจะป่งยอดใหม่นะครับอันเนี้ย แล้วก็ช่วงนี้ฝนมาตกนะครับเราก็หดน้ำไว้นะหดน้ำไว้ แล้ว ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับช่วงนี้ มาได้หดน้ำหดอะไรอย่าง แล้วก็มาสังเกตพอ หลังจากที่ลงเชื้อเห็ดไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม ก็ จากการสังเกตนะก็ยังบ่มีเห็ดเกิดนะครับผม แต่ว่า จะเริ่ม มีเชื้อรามีอะไรอย่างขึ้นมา น้อยๆนะครับ เนื่องจากมันมันใกล้จะค่ำละผมก็เลยบ่ได้เอาให้พอ ก็เลย เอามาเยี่ยมมาจอยมาอู้จ่าปลาใส่กัน กับบรรยากาศในสวนยามแลงๆเนี่ยพอดู อาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เข้ามาแวดมาในสวน เข้ามาสังเกตมาพ่อในสวน ว่ามันมีอย่างเปลี่ยนแปลงนะ การที่ เรามีสวนมีอย่างเราต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลง ในทุกๆวันนะครับเราต้องดูแลเราต้องพอตอนนี้บะเฟือง ออกหน่อย แต่มันเป็นบะเฟืองส้มนะครับต้นนี้ ส้มมากเลยล่ะ แล้วก็ถ้าเวลาเข้ามาในสวนช่วงนี้เราอยู่ดึงบ่ค่อยได้นะครับ ยุง เพราะว่ามันมืดมันเป็นอากาศที่เขาชอบอยู่แล้วนะครับมันกำลังหายจะมืดอ่ะแล้วเขาเข้าไปมันมืดอึกขลึกอ่ะ มันมันเขาก็บินมาโฮฮ่าโฮฮ่าเต็มเลยกันเนาะ เนี่ย ยุง ในช่วง แรงๆอีกนะเอาบรรยากาศ สดๆนะครับอย่าง แวดสวนออกมาหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย บางท่านบางคนก็หันใน คลิปวิดีโอนะครับอาจจะบอกคุ้นบอกเคยว่า บางทีก็มันจะมีคลิปวิดีโอแนวแบบสดๆแบบไลฟ์สดแบบบัดตัดนะครับ ก็อาจจะเป็นสักประมาณห้านาทีสิบนาที ชมบรรยากาศกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านเรา มันก็จะค่ำ บรรยากาศในสวนมันก็จะอึบคลึบมันมีต้นไม้ไง มันมืด ดวงอาทิตย์ก็จะลงละ กำลังจะตก มันก็ ฝนมันก็บ่จะลงนะท้องฟ้าก็ลายๆมีลมพัด หึ่งหึ่งหึ่งสุยสุยสุย <laughs> วันนี้ป่าย่างเอว หน้าบ้านหน่อยบางคนถามน้องดอยไปไหน น้องดอยไปโรงเรียนนะครับไปวิ่งกาออกกำลังกายกาเตะบอลกาอันนั้นก็ เป็นเรื่องของเด็กๆอ่าวัยรุ่นที่เพิ่นจะทำกันอ่ะในการที่ ความชื่นชอบในการกีฬาของเขานะครับผมเราก็ต้องปล่อยเขาพ่องนะครับไม่ใช่ว่าเราทำช่องเราก็จะ เอาเปิ้ลมา หมดอนาคตเลยกับใจนะครับเราก็ต้อง คือเขาได้มีสิทธิ์เลือกสิทธิ์ม่วนของเขา คือเวลาในการเป็นส่วนตัวของเขานะครับผมอันนี้เราก็จะ บอกไปยุ่งเกี่ยวกับเขาในเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก่อนเนี่ย น้ำห้วยหลังจากที่ ฝนมาตก นะครับ ก็เริ่มแห้งเดี๋ยวผมจะปิ้นกล้องให้พอ ก็จะประมาณนี้นะครับผมน้ำห้วยในช่วงนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆนะเราจะได้หันป่าเลยล่ะนะครับ มันจะแวบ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 ตรงนั้นมันจะมีน้ำจกลง ป่ามันจะมาพยายามขึ้นน้ำมัน มันจะได้ห่อนเวลา มันโชว์หน้าเบนๆมาเนี่ย จะได้ห่อนขาวแวบแวบแวบ ถ้าใครสังเกตดีก็จะได้ห่อนครับ ห่อนตัวป่าเลยช่วงนี้ป่ากำลังขึ้นน้ำนะครับมันเป็นช่วงที่ฝนตกน้ำนองนะน้ำนองขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ฝนย้างไป อ่าฝนย้างไปเป็นบรรยากาศที่ จะได้เราเข้ามาจะมีลมอ่ะเย็นสุยสุยสุยนะ เวลาเรามายืนเนี่ยยืนอู้ยืนอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะปิ้นกล้องให้พอนะผมหันเครื่องเกิดขึ้นละ ผมบอกว่าที่อื่นเขาฮ้องว่าอย่างนะครับผม แต่บ้านผมบนฮ้องว่าเครื่องเกิดนี่ ยังหมดตานข้ามเลยมันขึ้นแล้วครับ สมมุติพอเด้อ ชาติบัชาติกับแหมเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าถ้าถ้า เครื่องเกิดเลยเกิงดวงอะไร อ่าอันนี้ข้างขึ้นนะครับผมมันจะเต็มไปตังบนนะ เต็มไปตังบนของห้องข้างขึ้นนะ ถ้าตังลุ่มหายไป ข้างแรมก็ มันจะอยู่ตังลุ่มนะครับผมยืนอยู่ที่สะพานมายืนอู้จ่าปลาสอยกับเจ้าปีนายน้องก็หัวต่อคนนะครับในยามแรงๆเอาบรรยากาศ ยามแรงหน้าบ้านที่บ้านนอกมาให้พอ นะครับผมเป็นบรรยากาศที่ ลมกำลังซุยซุยซุยนะครับ บางทีบางครั้งเราเอาสาระอะอย่างที่มันนักล้ำไปมันอาจจะเครียดนะครับ เอาบรรยากาศมาให้กันพอพ่องนะครับผม เพื่อบางคนบางท่านก็อาจจะอยากให้หันบรรยากาศหน้าบ้านกันพ่องนะครับ ก็เลยนำบรรยากาศมาให้รับชมกันพ่อง อ่าในสวนก็จะอยู่เข้าไปเนี่ย ตั้งหน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ออกมาพูดจาปราศรัยเอาบรรยากาศ อ่าคล้ายๆเป็นไลฟ์สดเนาะ มาอู้จาปราศรัยกันแล้วก็ย่างเข้ามาในสวนแห่งกรรมนะ จะล่ำลาผู้คนไปก่อนนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจกูหัวตัวคนนะครับ ช่วงนี้ก็ผมได้ลงเจื้อเห็ดลงอะไรอย่าง ไว้นะครับ แล้วก็มักเจื้อเห็ดเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะ ทำการลงเจื้อเห็ดไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ใครที่สนใจเรื่องเห็ดเรื่องอย่างเนี้ย ก็สามารถติดตามได้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ผมเนี่ย เป็นคนทำนะครับ แล้วก็ มีวิดีโออยู่นะครับ แต่มันยังบ่สำเร็จจะเอามาให้ทุกท่านได้รับชม ดังตัวอย่างคลิปเรียวนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอจงมีสุขภาพพลานามัยนามัยแข็งแรงนะครับผมสมบูรณ์อายุมั่นขวัญยืนนะครับหิมะกะขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวย จงมีแต่ความสุขความสุขกู้หัวตัวคนนะครับ เจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนกระผมพี่ Nan Neng ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับปะกันในคลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับ